ตึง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 
เป็นที่อะไรนะแซม
ตึง ตึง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 เบสตูดิโอ
เฮ้ยกูชอบตรงผมดีวะ
ทำไมกด continue มันไม่เริ่มป่ะเพื่อน <laughs> หาหน้าศูนย์เดี๋ยวตอนนี้ อันนี้เท่อะอันนี้เท่อะทุกคนตรงผมยามิว่ะการที่เราจะเป็นนักล่าอสูรแล้วเป็นเราเป็นจอห์นชาวไร่นะเว้ยเฮ้ยเวจิต้ายินเฮ้ยอย่างหล่อเลยเสยผมแบบ
เออไปละแซมตรงเรื่องกูบอกว่า
เฮ้ยเฮ้ยส่งวันมิวชินกูชิเกงมึงเห็นไหม
เออไอ้ข้างล่างนะไอ้ตัว
เออส่งไดมอนด์เว้ยกูชิเกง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 
อะไรเนี่ยไม่ให้กูสปินอะไร
เฮ้ยบัดดี้ โอ้คิดว่าเฟลี้ยวเหรอน้องกดยังไงวะ
อยู่แล้วตรงผมพี่ก็กินขาดมาน้อง
มึงคิดว่ามึงเป็นนักมวยมึงคิดว่าเป็นแรดเลยฮะ
กูนักมวยไม่รู้จักกูเหรอ
มัน มันกดวิ่งกดแกวะเฮ้ยเอาว่าเฮ้ยมาว่ะไททันไททันไปเลย
เออ เอ้ยข้าวิ่งนินจา
ไปไปไปโอ้โหเอาว่ะโง่เหยียบหัวทำไมฮะคิดว่าเฟี้ยวเหรอ
เฮ้ยปีศาจตั้งอยู่เหนือสุด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมามาไหนไหนเราจะไปทางไหนเดี๋ยว
วันกูเราต้องทำอะไรวะกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
ก็ไปฟาร์มเฉยๆเดี๋ยวกดกดนี่เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อกดกดกด E กด E มึงลองกดกด
มาแล้วกู กูโจมตีตรงไหนวะ
E ในนั้นดึงอาวุธออกมาเว้ย
เออวะกูเป็นกรงเล็บมาแซม
นี่เนาะ เออเอาว่ะนี่ฟันเลยเออมามาดิ
ไอ้ ไอ้สัตว์มา
มาดินี่ใช้ปราณใช้ปราณปราณวาลีมาเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแต่ทำไมได้ได้เอ็กเอ็กพี
อ๋ออ๋อตีไม่ได้ตีไม่ได้ตีไม่
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋ออ๋อถ้า
อะไรวะเอาเว้ยเอาเอา
<laughs> ไม่เชนเชน
เอากูไม่อัพเฉยเลยเอาเอา
<laughs> มึงฟังก่อนละคือแค่มึงตีเฉยๆอะเวลมันก็ up เว้ยเหมือนกับมันเอาไว้สลับช่วยสำหรับคนที่แบบมันฟาร์มไม่ได้ชินกูเจอมันว่ะมาเลยเราจะฟันเพื่อน
เฮ้ยเราฆ่ากันไม่ได้วะจบแล้ว
เฮ้ยเวลร้อยสี่สิบโอ้ strong
เฮ้ยเฮ้ยลุมมันเฮ้ย
strong เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งก่อนชิน
เฮ้ย เฮ้ยกูไปแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
กูบอกเลย
เฮ้ยวิ่งแล้วเก็บดาบวิ่งแล้ว
มานะ
โอ้ร้อยสี่สิบเวลเฮ้ยอ๋อเฮ้ยมันมันกลับเลือดเริ่มรีแบบวะ
เออดีดิเฮีย
ไอไอนี่
เราอย่าไปยุ่งกับมันเลยเว้ย
โอ้เวลร้อยสี่สิบเราเวลหนึ่งเลยนะชินไปห้าวเอาเอาจากว่าเราเนี่ย
เออกูกูกูฟาร์มก่อนกูฟาร์มก่อนกูฝึกก่อนเขาเรียกฝึกมวยเหมือนเหมือนมวยก็ตีกระสอบทราย
อ๋อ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 เฮ้ยได้อยู่
อย่าอย่าอย่า
ไอ้ชินกูว่ามันมันมันต้องมีที่ที่แบบเอาไว้ใช้แบบฟาร์มมอนได้ดิวะ
ก็นั่นน่ะสิเราไม่รู้เรื่องเฮียเลยเลยมึงเข้ามา
กูไม่รู้
มึงพากูมาแล้วก็ไม่บอกเฮียอะไรเลย
แล้วกูไม่รู้มึงคิดว่ากูรู้มึงคิดว่ากูเคยเล่นนะเพื่อน
เออจบแล้ว
กูยังไม่เคยเล่นเพื่อน
มันมี กูกดแม่งทุกปุ่มเลยอ่ะอ่ะอะไรวะเนี่ยอ่ะอ่ะเอ้าเอาแซมกูทำอะไรเนี่ยเอ้า
อะไร เอาเอาเอาไปทำอะไรวะเพื่อน
ไม่รู้กูกดอะไรไม่รู้
เอามึงลองลองขยับแป้นพิมพ์ดู
อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยกด F ทำอะไรวะป้องกันเหรอ
อะ กด F เหรออ๋อกด
เออ
F เป็นการบล็อกการบล็อกมึงกด F อีกทีกดกด
เออเออ
F อีกทีนึงอ๋อมันมันเป็นการบล็อก damage เฮ้ยจินนี่เอ้ยเหมือนเหมือนกูเริ่มรู้แล้วอ่ะถ้าหากว่าเราไปฟาร์มหมด
เฮ้ยนั่นคนแซมเราฆ่ากันได้บอกวะ
มันเข้าไม่ได้เราเวลยังไม่ถึงสิบห้าเพื่อน
เฮ้ยว่าไง
เฮ้ยเชนเชนมานี่ก่อนตามกูมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันใช้ปลานมันใช้ปลานมันใช้ปลาน
เอาวะไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปลาอะไรวะปลาแดงไอ้สัตว์ตัวกูมีแต่ปลาดำ
ปลาน ไม่ไม่ เฮ้ยปลานมาเลย
<laughs>
คนละปลายกันแล้วเพื่อนนี่นี่
โอเคโอเค
ชินไปเราเราไปบ้านพระเอกดีกว่าเพื่อนบ้านพระเอก
เอ้ยอะไรเนี่ยมันข่าวไงกูว่าคน
ไม่หิมะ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 
ทำอาชีพ อ๋อหิมะเหรอ
เออไอ้นี่บ้านบ้านพระเอกเว้ยบ้านพระเอกจำได้มันอยู่บนภูเขาไอ้เนี่ย
มึงรู้ได้ไงไอ้สัส
เอาก็กูดูเมฆไงมึงไม่ยอมดูเหรอ
เมื่อกี้มึงบอกว่าไม่ได้ดูอะไรมึงนี่
ไม่ไม่เคยเล่นเว้ยแต่ไม่เคยดูเอ้ยเออเคยดูแต่ไม่เคยเล่นก็เลยว่า
อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะอะไรมึงเนี่ยอ่ะอ่ะ
เฮ้ยนี่ชินอะไรวะเนี่ยมันสนใจไหมเพื่อน
กูไม่รู้เรื่องไงไอ้
เฮ้ยสนใจไหมเพื่อน นี่ไม่เท่าไหร่วะเนี่ยตัวนี้
โอเคกูกูเวลกูเวลสี่นะแซม
เฮ้ยตัวนี้สามแปดสามแปดมาได้สามแปดมาได้เฮ้ยเฮ้ย
ใช่เหรอ
อุ้ยไม่สามแปดไม่สามแปดเฮ้ย
มาดิ
เฮ้ย
มาดิครับ
เฮ้ย
กูหลอยหลังเองกูกูหลอยหลังเองกูหลอยหลังเอง
เฮ้ย เฮ้ยชินเป็นคนบ้าโลชิบหายแล้วเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีสวัสดีเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเราเป็นมิตรเราเป็นมิตร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เลือดเลือดเลือดมันก็ลดกันอยู่แล้วเฮ้ยชินชินต้องใช้ step ฟาร์มอ่ะเพื่อนต้องใช้ step ฟาร์มอ่ะไม่แม่นฟาร์มไม่ได้เพื่อนต้องใช้ step ฟาร์ม
กูหลอยหลังเอ้ยมันควักดาบเอ้ยมันไล่ตีกูแซม เฮ้ย มันไล่ตีกู
มึงเป็นอสูรแกเพื่อน
ไอ้ตายปะวะโดนมันตายปะวะเฮ้ยมันโดนดักหน้ากู
ไม่ตาย ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยมันแค้นกูมันแค้นอะไรกูวะ
เฮ้ยเฮ้ยมันแดดมันแดดไม่ตายไม่ตายชินมึงยังไม่ถึงเวลสิบห้าเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อน
เฮ้ย ใช่เหรอ
เออไม่ตาย
มึงแน่ใจนะ
เออใช่กู
อ่ะเก่าไอ้สัตว์มาดิมาดิเก่ามา
เออเออมาลุมลุมเก๋าเก๋าก็มาเก๋าก็มาวัดวัดกับมันเออเออมาดิมาดิวัดกับพี่น้องโอ้โห
เออไอ้สัตว์มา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  เฮ้ยกูหรือว่าเราต้องเราว่าเราต้อง auto click อย่างงี้จนถึงเวลสิบห้า
จริงๆคือกูว่าเกมนี้น่าจะจุดประสงค์เดียวคือ auto click ไว้อย่างเดียวเลยที่แบบไม่ต้องฟาร์ม
เออบอกกูก็ว่างั้นเรามันจะได้ตัดปัญหาเลยกูว่านะเหมือนกับเราฝึกซ้อมปกติอะเฮ้ยเนี่ยเอาเฮี้ยนี่ก่อนได้แซมมะ
เออ ใช่ใช่ เออเนี่ยลุมลุมนี่ bot เนี่ยเออเนี่ยค่อยๆลุมเพื่อนเออสวยครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วสวยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่
เออเออ มา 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 เฮ้ยเฮ้ยกูกูจะตายกู
ได้อยู่ได้อยู่ไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยกูฆ่าได้เฮ้ยกูลัดสวย
สวย
สวยสวยเออ
กูเวลห้าเอา
เออกูว่าเบลห้าเหมือนกันเว้ย
เออเอามันแชร์กันเหรอวะเราอยู่ในตี้กันเหรอวะ
เอ้ยเราไม่อยู่ที่เดียวนะเว้ยแต่มันแชร์ไว้เดี๋ยวลองกดเมนูบ้างเมนูนี่มันมีมันมีปาร์ตี้แบบวะนี่ไง create party เฮ้ยมันเดินได้ไง
อะไรเฮ้ยมันแดนไงวะเฮ้ยมันฟาร์มมันมาฟาร์ม
เฮ้ย
เฮ้ยแซมเราไปดูคลิปมันเราไปดูคลิปมัน
เออมามามาเราต้องรัดเราต้องรัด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 สวยสวยมาเราต้องมารัดเออ
รัดไปรัดไปรัดคลิปมันไปรัดคลิปมัน เฮ้ยลุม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 
เออสวยลุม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 ประชาทันลุมประชาทันเฮ้ยทำไมเลือดกูลดมาชินเฮ้ย
เออมาดิมาดิ เฮ้ยมันหนีไปแล้วเอ้ยเอ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยไปสวยสวยเดวิลเดวิลเออดีดีดี้ดีมาเราช่วยกันฟาร์มได้แล้วเว้ย
สวย วู อืม
โคตรเกรียนเลยวะ
มึงเท่าไหร่เนี่ย
ไม่หก
อะไรอะไรอะไร
นี่ดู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 เฮ้ยนี่
เฮ้ย มึงทำไงอะมึงทำไงอะ
นี่ดูน้อง อู้หูเอาว่ะเอาว่ะมาว่ะ
เฮ้ยทำไงทำไง
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำได้ชิ้นอะไรวะกดกด Q ค้างเว้ยกด Q ค้างแล้วกด W สองทีนี่เป็นไงล่ะ
เฮ้ย
เป็นไงล่ะเพื่อนไปแดดไปแดดกันไปอ๋อชินเห็นละมึงมึงเห็นตรงหลอดไหมที่มันเป็นแบบเอ่ออะไรวะกลมๆอ่ะด้านหน้ามึงอ่ะตรงตรงมืออ่ะเห็นปะ
โอเค
ข้างๆตัวนั่นแหละนั่นแหละมันจะเป็นมันจะเป็น
โอเค
stamina เว้ยอันนั้นอ่ะ
เออกูเห็นละ
เออ
อันนี้อะไรวะ
ไอเนี้ย
quest เหรอ
ไอนี่ quest ขออะไรวะไอ้นี่ craft craft crafting
เอออ๋ออ๋ออะไรไม่รู้อ่าอะไรขึ้นมันหน้าจอกู
crafting อะไรเนี่ยสาม
เฮ้ยเจอคนเจอคนเจอคน
อ๋อคือตังใช้ตังสามพันห้าร้อยใช้ craft อ๋อเอาเอาไป craft ดาบป่ะหรือว่า craft พวกอะไรอาวุธอะไรต่างๆมึงอันนี้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันไปเพื่อน
ไปฟาร์มดีกว่าหามอนฟาร์ม
อันนี้อะไรวะเนี่ยอันนี้คือ อ่านิชิลินอ๋อนี่คือครับดาบ
กูต้องใช้กรงเล็บโง่ๆอันนี้เลยเหรอวะแซม
ไม่เดี๋ยวมันก็น่าจะเปลี่ยนมันจะมีวิธีอสูรนี่ชิน
ไม่นะ
demon demon นี่ของมึง demon accessory เนี่ยคืออะไรไม่รู้
เฮ้ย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 
เออเนี่ยมึงกดได้เว้ย
เป็นไม่เฮียอะไรโอ้โหมันใช้เฮียอะไรสามพันกว่าอันเนี่ยสามพัน
ไอ อ๋อสามพันสามพันเยนดูซ้ายบนเนี่ยกูมีร้อยห้าสิบ
เยน เออกูมีแปดสิบ
<laughs> กูมีร้อยห้าสิบเอ้ยชินตรงนี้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 
แต่ว่ามึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่นี่เบอร์สี่สามเนี่ยฟันได้เนี่ยเออมาวัดวัด
มึงอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย
นี่ไงนี่ไงตีอยู่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยจะตายชินชินจะตายช่วยหน่อย
อ๋ออ๋อมานี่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 
เออเออเออนั่นแหละเออสลับสลับมันเข้า
เจอเจอ demon เจอ demon กูกูของปีศาจรู้จักเปล่ารู้จักเปล่ารู้จักเปล่า
เออสลับมันเข้าปาลุมลุมสวยสวยเออ เออมาปีศาจ
รู้จักเปล่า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 
ปีศาจการศูนย์อยู่ด้วยกันละปีศาจการศูนย์อยู่ด้วยกันแล้วรู้จักไหมเฮ้ยเฮ้ยิ
มาดิ มาด สวย
เอามันตายแล้วเหรอเอา
ตายแล้วตายแล้วเนี่ยกูเตะเลยเนี่ยเฮ้ยกูอยากรู้ว่าใช้ปานไงวะ
ตายแล้วไหม ใช้ปานเหรอเป็น skill อะ
เออไอ้อย่างเท่เลย
ของมึงมันมันไม่ใช่ปานเขาจะเรียกวิชาวิชาอสูรถ้าเป็นถ้าถ้าถ้าเป็น
โอ้จบแล้วกูไม่สามารถใช้ปานได้
ถ้าเป็นปีศาจ มันวิชาอสูรก็เหมือนปานนั่นแหละเว้ยมันเป็น skill
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออแต่ว่าของมนุษย์เขาจะเรียกว่าปราณไอ้นี่มันเมืองเมืองอะไรวะเนี่ยเอ้ยมันมี quest ด้วยวะทุกคน
ไม่รู้อ่ะเนี่ยมันมันให้เราไปทำ quest ที่อะไรมึงไม่เห็นเหรอ quest info เนี่ย
เออ quest info อะไรก็ไม่รู้อะไรอะฟูกุซุมิ
มันบอกให้เราไปเอ่อที่เรืออะไรสักอย่าง
ไปของกูไปหมู่บ้านคาคาโนอิวิลเลจเจอร์
อ้าวเราแยกกันงั้นรู้แซมไม่นะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนเราอยู่ด้วยกันเฮ้ยนี่ฟันชิ้นมึงกินเลยเนี่ยเป็นคนไม่เหรอมึงกินดิ
คนก็เฮียแล้วมันไตไม่ได้เป็นบอด
<laughs> มึงเป็นอสูรมึงกินได้มึงต้องกินเนี่ย
เนี่ยกูฆ่าไม่ได้นี่
เออจริงๆจริงๆคนมันต้องหนีเนี่ยว่าเพื่อน
เนี่ย เฮ้ยเฮียมันไม่กลัวกูเลยอะไรวะกูไร้ความน่ากลัวอย่างนั้นเลย
<laughs> นั่นดิ นั่นดิเพื่อน
ไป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 เฮียหาพื้นที่อื่นดีกว่าแซม
ไปไปไป
คนมันอยู่ไหนหมดวะ
คนเหรอคนมันโอ้โหแบบมันใหญ่นะรู้สึก
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้า
วัตรีตีนไม่ได้นะ
เฮ้ย
อันนี้มันไม่เป็นอสูรเป็นอสูร เอ้ยไม่ใช่อสูรเนี่ยเป็นเป็นเป็นดาบเป็นดาบเป็นกูเลยเฮ้ย
เฮ้ยคน เอ้ยโอ้โหใช้ปานหูหู
โอ้โหปานสายฟ้าปานสายฟ้า
เอ้ยกูอยากได้กูอยากได้กูอยากได้เอฟเฟกต์แล้ว
<laughs> ไม่รู้ว่าไม่รู้ไปเออ
มึงดูไอ้ไอ้นี่มันซ้อมดาบอยู่คนเดียวแซมมึงดูนี่
<laughs> เออเวลา
มันซ้อมดาบอยู่คนเดียวเว้ย
ซ้อมดาบซ้อมดาบ
เอ็นเคซ้อมดาบอยู่คนเดียววะ
เอ้ยอยากไปแจมด้วยว่ะเพื่อนอยากเกมด้วยว่ะเพื่อน
เอ้ยเราต้องเวลยี่ห้าเว้ย
เออ เอ้ยมากูอยากเกมอยากเกม เฮ้ยมาเพื่อน
ซ้อมดาบอย่างนั้นรู้
ซ้อมดาบด้วยเพื่อน
เฮ้ยมันซ้อมดาบกันหมดเลย
เฮ้ยซ้อมดาบซ้อมดาบ
กูเป็นอสูรอยู่คนเดียวกูอสูร
คิดว่าเฟลี้ยวเหรอ
กูกูมาช่วยได้ไหมกูคืออสูรอสูร
เออ คิดว่าเฟลี้ยวเหรอน้องคิดว่าเฟลี้ยวเหรอ
อสูรนักมวยรู้จักเปล่า
นักมวยนะ
เฮ้ยมันทำอะไรเนี่ยอ่ะเฮ้ยมันเต้นเหรอ
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน
เฮ้ยเฮียนี่ก็อสูร
เอ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยอ๋อมอนมอนมอนชิ้นมันคือมอน
เฮ้ยเอาเอา damage ได้ อ๋อมอนมอนมอนโอเค
โอ้อ๋อมอนเวลสี่อ๋ออสูรเวลสี่โอเคอสูรชั้นต่ำสินะ
โอเค เฮ้ยแต่ได้กระทบด้วยกระทบด้วย
<laughs> เรียบร้อยเย็นมึง
กระทบโดนก
เรียบร้อูยกระทบกระทบมันกระแทกกระซันอะไรเนี่ยอาโคลิคัฟฟิง
ไอ้เฮียกูรู้สึกกูเริ่มรำคาญเสียงเพลงแล้วแต่กูปิดแม่งดีกว่า
คือว่าว่าปิดไปเรียบร้อยแล้วเสียงเพลง
เอ้ยนี่ไงมันให้กูมาตรงนี้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเซม
เอา เอาแล้วเอาแล้วกูไปเกิดไหนล่ะ
ไม่รู้กูเกิดที่ท่าเรือ
เอาแล้วกูเกิดเมืองไหนก็ไม่รู้อะ
เรียบร้อยคนกับปีศาจอยู่แยกกันแล้วเพื่อน
เฮ้ยมันมันมีมันมีเสาไฟฟ้าเลยเหรอวะยุคนี้
เฮ้ยนี่ใครวะ
เฮ้ยชินยุคนี้เขามีไฟฟ้าด้วย
ใช่เหรอ
เออในอนิเมะจำได้มันจะมีมันอันไอยุคมันเป็นยุค
ไม่รู้กูไม่ได้ดูไอ้สัส
มันเป็นยุคการไฟฟ้าเพื่อนยุคที่แบบแม่งมีคนอยู่มาห้าปีแล้ว
เฮ้ยแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยเรียบร้อยกูอยู่ที่ไหนไม่รู้กูอยู่โลกปีศาจ
กูวิ่งเข้าป่าเลยแล้วไม่รู้ตอนนี้
กูอยู่โลกปีศาจแซม
ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย Final Select อ๋อเป็นเหมือนกับ dungeon ที่เอาไว้สำหรับฟาร์มไออสูรปีศาจอะไรเงี้ยอ๋อเช่นนี่มึงละมาเนี่ยเช่น
ไหน
นี่มึงละมาเนี่ยกูมาเจอนี่ไง
ไหนวะกูกำลังซ้อมเออสวย
นี่ไงเฮ้ยมาเจอชินชินชินดินวางนี่หน่อยเนี่ยตรงตรงนี้ก็คือไอ้ที่มึงอยู่นั่นคือหมู่บ้านปีศาจเว้ยมันเป็นหมู่บ้านปีศาจก็คือเฮ้ยมันเดินขึ้นได้เลยว่ะ
ไหนไหน เออโคตรเท่เลยแบบเฮ้ยใครมาเฮ้ยมันทักอะไรวะ
เฮ้ยโคตรสุดเลยเฮ้ยใครมา Final Piece อ๋อคือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ชินมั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 นต้องมาตรงนี้มาอะไรวะไอ้ที่คัดเลือกอ่ะอ๋อคือคนที่ได้มันต้องเป็นคนไอ้นี่เว้ยมันต้องเป็นคนที่เล่นแบบอะไรวะนักดาบปราบอสูรอย่างเดียวเว้ย
เอาแล้วกูว่าไม่นะ
ก็คือถ้ามึงถ้าไม่ต้องไม่อยู่ตรงเนี้ยมันจะทำไม่ได้เว้ย
เออกูอยู่นอกคอกกันหรือ
คือมึงจะไปเกิดอยู่ในบ้านก็คือตรงเนี้ยจะเป็นพื้นที่ที่สำหรับ
เวียดนามมันบอก
อะไรวะ
มันบอกคนเวียดนาม
เวียดนาม เวียดนามบอก Thailand only บอกมันดิ
สุดท้ายเขาโพสแล้วกู
เฮ้ยชินกูเดินในน้ำอ่ะเว้ยกูเดินบนน้ำ
กูตกไปตายกันเดี๋ยว
หายใจในน้ำโคตรสุดเลยเวลิกูจัดใครมาซ้อมลำดาบอะไรตรงนี้ตรงละโคตรสุดเลยว่ะนึงเอ้ยเฮ้ยอยู่ในน้ำแบบไม่มีอากาศ <laughs> ไม่มีออกซิเจนเลย
เฮ้ย เฮ้ยสุดยอดเว้ย
เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยระบบดีว่ะเอ้า
เฮ้ยไอสัตว์อะไรเนี่ยเออ
<laughs> ตกแบบตาย
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ